โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับผมจะพูดถึง การคอมโบสกิลของสายไฟหรือว่า อ่าสกิลฝ่ามือเพลิงนะครับ หรือว่า Searing palm จี้จุดหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ ก็คือ สกิล นี้นี่เองก็คือมีหลายคนที่แบบอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ก็คือโอเคผมจะ อธิบายในคลิปนี้เนี่ยให้มันละเอียดไปเลยนะครับ ว่า มันมีเงื่อนไขยังไง แล้วก็ มีสกิลไหนที่ ควรจะใช้หรือว่าอะไรยังไงบ้างนะครับ โอเค ก็คือถ้าคนที่จำหรือว่าคนที่คนที่ดูคลิปก่อนของผมเนี่ยก็จะรู้นะครับว่า สกิลหลักที่จะต่อคอมโบมาที่สกิลฝ่ามือเพลิงเนี่ย จะมีอยู่ห้าสกิลหลักนะครับ ก็คือให้จำไว้เนี่ย จะมีห้าสกิลก็คือสกิลแรกก็คือผีเสื้อเหล็กนะครับสกิลเลขสาม นะครับ สกิลต่อมาก็คือ สกิลฝ่ามือปานหรือว่าสกิล X นะครับ สกิลที่สามนะฮะหมัดดาวหาง สกิลเลขสี่นะครับ แล้วก็สกิลที่สี่นะครับ ลูกเตะโลกันก็เป็นสกิลคีย์เลขสี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็สกิลสุดท้ายนะครับ หมัดโต้กลับ นะครับ อันนี้ ต้องกดเคาน์เตอร์ก่อนแล้วคลิกขวานะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ โอเค จะมีห้าสกิลนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผม จะลอง ต่อคอมโบให้ดูก่อนนะครับ ก็คือหลักๆเลยเนี่ย ที่ผมจะเริ่มเปิดเลยเนี่ย ก็จะเป็นสกิล จู่โจมพยัคฆ์นะครับ หรือว่าสกิลที่ใช้คีย์เลขสองนะฮะ ก็จะกดสอง ก่อน แล้วสกิล ลูกเตะเพลิงโลกันเนี่ย หรือว่าสกิล สกิลที่สี่ฮะ มันจะเปลี่ยน จากหมัดดาวหาง มันจะเปลี่ยนเป็นลูกเตะเพลิงโลกันนะครับ ถ้าเรากดสองนะครับ กดสองแล้วเราก็กดสี่นะครับ พอเรากดสี่ปุ๊บ สกิลนี้จะคอมโบต่อไปที่สกิลฝ่ามือเพลิง แล้วเราก็กด X ที่สกิลฝ่ามือเพลิงนะฮะ พอเรากด X แล้วมันก็จะกลายเป็น stage ที่หนึ่งนะครับ มือเราก็จะติดไฟ จากนั้นเนี่ยพอเราขึ้น stage ที่หนึ่งแล้ว ให้เรากดสกิล ฝ่ามือปานก็คือ X อีกครั้งหนึ่งเป็น X สองครั้งนะครับ พอเรากดสกิลฝ่ามือปานปุ๊บ มันก็จะต่อคอมโบมาที่สกิล ฝ่ามือเพลิงอีกครั้ง แล้วเราก็กด X อีกครั้งหนึ่งเป็น X สามครั้งนะครับ แล้วเราก็จะกลายเป็น stage ที่สอง อ่าตามนั้นนะฮะ ก็คือเราก็จะกลายเป็น stage ที่สอง เสร็จแล้ว พอเราอยู่ในสถานะฝ่ามือเพลิงเนี่ย เราสามารถใช้สกิลหมัดดาวหางโดยที่ไม่ต้องร่ายนะครับ แล้วเราก็กดที่สี่นะครับ กดสี่ พอเรากดสี่ปุ๊บสกิลนี้สกิลหมัดดาวหางเนี่ยก็จะต่อคอมโบมาที่สกิล ฝ่ามือเพลิงอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็กด X นะครับ เราก็จะเป็น stage ที่สาม นะครับ อันนี้คือขึ้นมา stage stage ที่สามแบบง่ายๆ แล้วก็เราจะต่อไป stage สุดท้าย ด้วยการหมัดโต้กลับก็คือเรากดเคาน์เตอร์กดหนึ่ง แล้วก็กดคลิกขวานะฮะ กดเคาน์เตอร์ สังเกตนะครับ สังเกต อาร์ บี ของผม มันจะเปลี่ยนเป็นหมัดโต้กลับนะครับ พอกดเคาน์เตอร์แล้วกดคลิกขวา แล้วเราก็กด X อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น stage ที่สี่นะครับ ผมจะลองทำให้ดูช้าๆนะฮะ สอง สี่ X แล้วก็ X แล้วก็ X แล้วก็สี่ แล้วก็ X แล้วก็หนึ่ง คลิกขวา แล้วก็ X อันนี้คือ ครบแล้ว stage ที่สี่นะครับ อ่า อันนี้แบบช้าช้าช้าที่สุดแล้วนะฮะ ก็คืออันนี้คือเราจะอยู่ที่ stage ที่สี่นะครับ เป็น basic combo เลย นะครับ ส่วน โอเค ผมจะอธิบายเรื่องฝ่ามือเพลิงนะครับ ก็คือสกิลฝ่ามือเพลิงเนี่ยจะมี cooldown หนึ่งนาทีนะครับ หลังจากที่เราเริ่มใช้ stage ที่หนึ่งมันก็จะเริ่ม cooldown เลยนะครับ โดยแต่ละ stage เนี่ยมันจะอยู่มันจะมี buff ให้เราอยู่สิบวินะครับ สมมุติว่าเรากด สกิล ลูกเตะเพลิงโลกันเสร็จแล้วปุ๊บเรามากดฝ่ามือเพลิงเนี่ยเราก็จะมี buff stage ที่หนึ่งอยู่สิบวินะครับ มันก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่ต่อคอมโบไปที่ stage ที่สองเนี่ยภายในสิบวิเนี่ย สกิลฝ่ามือเพลิงก็จะหายไปก็คือเราก็ต้องรอ cooldown ใหม่นะครับ คือคือเราต้องรอ cooldown ใหม่นะครับ จนกว่าจะครบหนึ่งนาทีเนี่ยเราถึงจะใช้สกิลฝ่ามือเพลิงได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็คือเราต้องกด
문 파원이 접속했습니다.
ขึ้นไป stage เรื่อยๆภายในสิบวิเนี่ยต้องกดไปให้ถึง stage ที่สี่ นะครับ ไม่งั้นมันก็จะ buff มันก็จะหายไปแล้วเราก็ต้องเริ่มใหม่
문 파원이 접속했습니 다.
นะครับ ในในแต่ละ stage เนี่ยมันจะมี buff อยู่สิบวินะครับ ก็คือสมมติว่ากด stage ที่หนึ่ง ปุ๊บมันก็จะนับถอยหลังสิบวิ สมมติว่ามันเหลือห้าแล้วเรากด stage ที่สองปุ๊บมันก็จะเป็นสิบวิอีกครั้งหนึ่งโดยที่ตอนนี้จะไปอยู่ stage ที่สอง นะครับ โอเคก็จะประมาณนั้น น่าจะเข้าใจนะโอเค แล้วก็ พูดถึงเรื่องนึงก็คือ สกิลพิเศษที่จะทำให้ต่อคอมโบมาที่สกิลฝ่ามือเพลิงได้ก็จะมี สกิล Q หรือว่า E นะฮะนี่ครับ Footwork แล้วก็พุ่งซ้าย โดยที่ถ้าเรากด Q หรือว่า E เนี่ยแล้วมันสามารถหลบสกิลหรือว่าหลบการโจมตีนั้นสำเร็จนะครับ มันจะเป็นเงาสีขาวขึ้นนะครับ เราก็สามารถกดสกิลฝ่ามือเพลิงได้เหมือนกันมันจะมีสกิล อ่าสกิลฝ่ามือเพลิงเนี่ยมันจะแสดงขึ้นมาแล้วเราก็กด นะครับ แล้วก็มันจะมีวิธีการลด cooldown สกิลฝ่ามือเพลิงอยู่ก็คือสกิลตีเพจเผา ตีแผดเผานะครับ โอเค พูดผิด สกิลนี้เนี่ยเมื่อใช้หนึ่งครั้งเนี่ยจะลด cooldown สกิลฝ่ามือเพลิง ลง เจ็ด วินาทีต่อการใช้หนึ่งครั้ง สกิลตีแผดเผาก็คือการเตะรัวๆนะครับ เนี่ยฮะ เตะรัวๆแบบนี้นะครับ ก็จะลด cooldown สกิลฝ่ามือเพลิงลงไป เจ็ด วิ นะครับ แล้วก็อีกสกิลหนึ่งก็คือสกิลคลั่งหรือว่า Fury นะครับ สกิลนี้ถ้าใช้ครบนะครับ มันจะเตะประมาณ ห้า ครั้ง อ๋อ สี่ ครั้ง มันจะเตะ สี่ ครั้ง ถ้าเตะครบ สี่ ครั้ง มันจะลด cooldown สกิลฝ่ามือเพลิงลงอีก เก้า วิ นะครับ ก็คือสกิลนี้ อ่า แล้วมันก็จะลด cooldown ลงนะครับ ก็จะมีอยู่ อ่า สองสกิลนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะครับ อ่า สองสกิลหลักๆนี้ที่จะลด cooldown นะครับ get ไหม หรือว่ายังไง <laughs> โอเค วิธีการกด โอเค ผมจะกดแบบ basic ง่ายๆเลย เหมือนเดิมฮะ สอง สี่ x แล้วก็ x แล้วก็ x แล้วก็ สี่ แล้วก็ x เคาน์เตอร์ คลิกขวา แล้วก็ x นะครับ อันนี้คือ stage ที่สี่ แล้วก็วิธีการลด cooldown ก็ สอง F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  ไปเรื่อยๆฮะ เพราะว่าตอนที่เราอยู่ใน stage ที่สี่เนี่ย คือเราคีย์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ คือเราจะใช้สกิลสองเนี่ย ติดคีย์ชัวร์ๆนะครับ ก็คือเราก็ สอง F สอง F ได้รัวๆ เพื่อเป็นการลด cooldown สกิลฝ่ามือเพลิง นะครับ ส่วนคอมโบต่อมาก็คือ คอมโบร่วมกับสกิลกระทืบหรือว่าสกิล V นี่นะครับ อ่า สกิลนี้เนี่ยจะทำการเพิ่ม damage สกิลจู่โจมพยัคฆ์หรือว่าสกิลที่สองเนี่ย สกิลคีย์สองเนี่ยฮะ
문 타원이 접속 했습니다.
จะทำให้สกิลเนี้ยแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมใช้ดูโจมตีปกตินะครับ อ่า ถ้าคีจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ไม่คี สองพันเจ็ดร้อย นะครับ สี่พันสี่ร้อย นะครับ จะประมาณนี้ พอเรากด V ปุ๊บ จะกลายเป็น ห้าพันเก้าร้อย หกพัน หกพัน เห็นไหมครับ ก็คือมันจะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้จะเป็นการต่อคอมโบมาที่สกิล tap นะครับ ก็คือทั้ง V ทั้ง tap เดี๋ยวรอ cooldown สกิลกระทืบผมแป๊บนึงนะฮะ
문파원이 접속했습니다.
ก็คือถ้าเราตอนที่เรายังไม่อยู่ใน stage แรกเนี่ย โอกาสคีย์อาจจะน้อยใช่ไหมฮะ เราก็กด คลิกซ้ายไปด้วยนะฮะ หรือว่ากด R แหละฮะ สอง R สอง อาร์ F มาฮะ เหมือนกับคอมโบธาตุลมมาฮะ สอง R แล้วก็ถ้าติดคีย์ก็ก็กด F ไปด้วยนะครับ โอเค สกิล cooldown เสร็จแล้ว ผมจะใช้ให้ดูนะฮะ ก็คือแบบเร็วๆเลยนะ สี่ x x x สี่ x กระทืบ แท็บ สอง F แล้วก็ สี่ สอง F สี่ อย่างนี้นะฮะ เอ้า ผมอัพผิด <laughs> โอเค เดี๋ยว เอาใหม่ฮะ เมื่อกี้อัพผิด เมื่อกี้ผมแบบแบบอัพเกรดปาร์ตี้ คือมันจะไม่ reset cooldown นะฮะ แต่ว่ามันจะ buff ให้ทางปาร์ตี้ โอเค มันต้องอัพแบบ สกิลเสริมเดี่ยว เสริมแก่งเดี่ยวนะฮะ อันนี้ต้องอัพ ต้องอัพ สายที่สามนะครับ โอเค เอาใหม่นะ <laughs> มาถึงนี่ก็ปล่อยไก่นะฮะ ก็ว่าอยู่มันกดสี่ไม่ได้นะครับ
문파원이 접속했습니다.
ลืมว่าเมื่อกี้เพิ่งไปลงดันกับปาร์ตี้มานะฮะ ก็เลยแบบเปลี่ยนแบบสกิลแบบสายปาร์ตี้มา เออ โอเคฮะ เดี๋ยวนะผมดูสกิลที่บอกแป๊บนึงฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้ตัวนี้คืออะไรฮะ มัน มันอะไรฮะ มันจะไฟเหรอฮะ โอเค ก็ถ้ามันไม่ติดคีย์เนี่ยมันจะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่า <laughs> คือสกิลสองเนี่ยมันใช้ใช้ soul สามนะฮะ ก็คือเรา จะใช้ถ้า soul เต็มเนี่ยแล้วมันไม่ติดคีย์เนี่ย เราจะใช้ท่านี้ ได้แค่สามครั้งนะครับ ก็คือมันจะกินทีละสามลูกนะฮะ แต่ว่าถ้าเราติดคีย์เนี่ยแล้วเรากด F มันจะฟื้นค่า soul มาห้านะครับก็คือมันจะดีอย่างนี้ก็คือมันจะกด สอง เอฟ สอง เอฟ ได้รัวๆนะถ้าติดคีย์นะ โอเค cooldown เสร็จละ โอเคผมจะกดให้ดูนะครับ สอง สี่ x แล้วก็ x แล้วก็ x สี่ x แท็บ v สี่ f
문파원이 접속
แล้วก็ สอง เอฟ สี่ สอง เอฟ สี่ รัวๆนะ ก็จนกว่า buff ฝ่ามือเพลิงหรือว่า buff แท็บของเราจะหมดนะครับ ก็คือเราจะกด สองสี่เอฟสองสี่เอฟ
문 파 원이 접 속했습니다.
สอง สี่ เอฟ รัวๆอย่างนี้ได้เลยฮะ หรือจะ สอง เอฟ สี่ ก็ได้ฮะ เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมจะลอง ลงมุชินไปด้วยให้ดูนะครับ ก็เห็นมีบางคนบอกว่าลงมุชินยังไม่ผ่านเหมือนกัน <laughs> ติดอยู่ชั้นอะไรชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าหรือเปล่าฮะ ก็โอเคเดี๋ยวผมจะบอก ทริคนิดๆหน่อยๆแล้วกันสำหรับแต่ละชั้นนะครับ
그럼 다들 모였나?
ก็คือ ถ้าตามที่ผมสายโซโล่ที่ผมเคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆนะฮะ ก็ทับตามนี้นะฮะ ส่วนวิธีการเปิดเนี่ย ให้เราวิ่งครับ วิ่งแล้วก็เราก็กดคลิกซ้าย มันจะเป็นการกระโดดพุ่งไปพุ่งไปถีบศัตรูให้คู่ต่อสู้เนี่ยติดน็อกดาวน์ นะครับ แล้วถ้าคู่ต่อสู้ ถ้าสมมติว่าคู่ต่อสู้เนี่ยมีแท็บ ซี ซี สองแท็บนะครับ เราพุ่งไปใช่ไหมฮะ ปุ๊บมันก็จะขึ้นแท็บแรกแล้วเรากดสามปุ๊บมันก็จะล้มแน่นอนฮะ แต่ถ้าเป็นตัวที่มันไม่มีแท็บ ซี ซี แบบตัวนี้นะครับ ก็คือโดนครั้งเดียวล้มแน่นอนเนี่ย เราก็พุ่งไป กดสามนะครับผีเสื้อเราก็ x x x สี่ x ถึง stage ที่สี่แค่นี้ แล้วเราก็รัวเลยฮะ สอง F ประมาณนี้ฮะ ก็คือพอเราถึง stage ที่สี่เราก็ สอง F ได้รัวๆเลยนะครับ
좀 싸울 줄 아나 보군. 한 번은 정이 없으니 두 번은 싸워야 지.
ก็คือวิธีเปิดเนี่ย
자, 그럼 정 정당 당히 싸 워보게.
วิ่งนะฮะแล้วก็กดคลิกซ้ายมันจะเป็นการพุ่งเข้าไปถีบนะครับ ก็อยู่ห่างๆไว้ก็ได้ฮะ
이곳은 황제국의 땅이다. 썩 물러나라!
โอเค ก็ประมาณนี้แหละ
음,제법이 군.
ชั้นแรกเนี่ยทุกคนผ่านกันแล้วแหละ
방심 만 개.
นะครับ
세상의 모든 무인이 스승이라 생각하고 늘 배 우는 자세 를 갖게.
ส่วนเจ้าบอสชั้นที่สองนะครับ คือผมต้องทำเป็นแบบ รูป skill ขึ้นมาให้ดูด้วยป่ะ <laughs> ว่าแบบกดอะไรบ้าง คือจริงๆไม่ต้องกดตามผมก็ได้ครับ เพราะว่า combo เนี่ยมันขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละคน คือ มันขึ้นกับสถานการณ์ด้วยนะครับว่าเอ่อตอนนั้นเนี่ยเราหลบใช่ไหมฮะ เราก็กด X ก็ได้ มัน ไม่จำเป็นว่าจะต้องมากดตามผมเป๊ะๆนะฮะ อ่า ก็คือพอเราเล่นไปเนี่ยเราก็จะรู้ทริคของอาชีพนี้เอง แล้วเราก็จะกดเป็นนะฮะ แค่อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเองก็เล่นมานานแล้ว เล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟไต้หวันแล้ว ตัวนี้ เฮ้ย สายอาชีพนี้นะครับ เหมือนเดิมฮะ ส่วนเจ้าบอสตัวเนี้ยมันจะมีสกิลทุบแล้วก็พื้นจะเป็นไฟนะฮะ พยายามอย่ายืนอยู่กับที่ครับ เดินไปเรื่อยๆ เดินวนรอบตัวมันเนี่ยนะฮะ ก็คือถ้าเรายืนอยู่เฉยๆเนี่ยก็จะเป็นเป้านิ่งให้มันทุบนะฮะ ก็พยายาม
생 긴 건 보 다야 당 연 못 미 치네만
เดินรอบตัวมันเพราะมันสกิลมันช้าอยู่แล้ว
그 래도 좀 하는구만.
เราเดินหลบพ้นอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องไปรับ damage นะฮะ
그럼 위층으로 올라오게 나.
เดินอ้อมไปกี่รอบก็ได้ฮะ อ่า เพราะบอสตัวนี้มันช้านะครับ ส่วนตอนที่มันหมุนเนี่ย ให้เราบล็อกก่อนหนึ่งครั้งนะครับ พอเราบล็อกเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากด Q หรือว่า E หลบอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากโดนก็กด Double S ถอยออกมาก็ได้ฮะ แล้วค่อยกดคลิกขวาเพื่อเป็นการพุ่งเข้าไปเหมือนเดิม ได้เหมือนกันฮะ แล้วแต่ขึ้นกับสไตล์ของแต่ละคนนะฮะ ว่าจะบู๊แหลกหรือจะ play safe อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่สำหรับผมนี่มันต้องบู๊อยู่แล้ว <laughs> แบบว่าร่างกายร่างกายต้องการการปะทะนะ ส่วนชั้นนี้อ่า สกิลคีย์หลักของชั้นนี้เลยก็คือกระทืบ สายที่สามนะฮะ สกิลนี้เนี่ย ถ้าเราดูดศัตรูที่มากกว่าสามขึ้นไปเนี่ย damage เราจะเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ พูดง่ายๆคือเพิ่ม double damage นั่นเองนะฮะ โอเค ส่วนวิธีเนี่ยก็ลากแถบนี้หรือจะแถบไหนก็ได้ นะครับ แล้วก็ถ้ามันเยอะเกินเนี่ย ให้เรากด Q หรือว่า E เพื่อเป็นการหลบสกิล เสร็จแล้วก็กด V กระทืบ เตะตัดขามันแค่นี้ฮะ เรียบร้อย แล้วที่เหลือก็เราก็เก็บแบบสบายๆครับ ก็ ถ้าเราเก็บพวกส่วนนั้นได้ก็มันก็จะสบายฮะ ที่เหลือก็คิดว่าไม่น่าจะยากหรือเปล่านะฮะ เพราะว่า มันก็ไม่โหดเท่าไหร่แล้ว มันจะยากก็ตรงไอ้รอบๆเนี่ยแหละฮะ ถ้าเราเก็บได้ก็สบายแล้วนะครับ ชั้นนี้ ชั้นนี้ก็เสียเวลาตรงที่เนี่ย <laughs> ไม่มาทีเดียวพร้อมกันเลยอะ
아직 끝이 아니네.
อย่าลืมนะ คอมโบมันไม่ได้ตายตัวฮะ อยู่ที่เราจะกด คือมันสามารถกดสกิลไหนก่อนก็ได้นะครับ ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมากดตามผมนะฮะ อ้าว
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
โอเคฮะ ชั้นสามก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะผ่านอยู่แล้วใช่ไหมฮะ มันไม่ยากอยู่แล้วชั้นนี้ ส่วนชั้นที่สี่นะฮะ ก็
기력 회비 로 대업을 도 울 자를 구합니다.
ถ้าให้ผมแนะนำว่าจะเลือกใครมาเป็น คู่หูนะฮะ ก็ ถ้าผมเนี่ยผมจะเลือกกังฟูนะฮะ เพราะว่า เขาจะช่วยขัดตอนที่บอสใช้สกิลหมู่นะฮะ ส่วนอาชีพอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะเลือกนะฮะ ได้เหมือนกัน ก็ชั้นนี้เนี่ยมันก็ไม่ยากเหมือนกันนะฮะ เอาแล้วตัวนี้มาจากไหนเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว
조건이 맞지 않 아 사용할 수 없
เดี๋ยว แม่แม่เองตายแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> เออ แบบนี้ก็ได้นะฮะ ก็ สำหรับชั้น เมื่อกี้ อ่า ชั้นสี่ใช่ไหมฮะ บอสมันจะมีสกิลหมู่รอบตัวที่จะทำให้เรากระเด็นออกไปนะ ก็คือวิธีหลบก็ Q หรือ E นะครับ แล้วก็มันจะกระโดดมาข้างหลัง แล้วก็จะข่วนนะฮะ เราก็หันหลัง แล้วก็บล็อก หรือว่าจะหลบออกข้างก็ได้เหมือนกันนะฮะ ส่วนชั้นที่ห้า อ่า ตัวนี้ก็จะคล้ายๆชั้นที่สอง แต่ว่าจะมีสกิลเพิ่มเข้ามาก็คือมันจะมี อ่า มันจะมีทุบทำให้ล้มเหมือนกัน แล้วก็หมุน หลายรอบ แล้วก็จะมีอีกเพิ่มเข้ามาก็คือ มันจะมีสกิลดูดเราเข้าไป แล้วก็จะทำการหมุนหนึ่งครั้ง ซึ่ง หมุนครั้งนั้นเนี่ยมัน damage ค่อนข้าง ค่อนข้างแรงนะฮะ ก็คือวิธีการหลบก็คือตอนที่มันดูดเนี่ย ให้เรารอจังหวะสัก หนึ่งหรือสองวิ แล้วเราค่อยกด Q หรือ E เพื่อ เพื่อทำการหลบนะครับ แล้วก็เริ่มต้นเนี่ยให้เราเอา buff สีแดงนะครับ buff สีแดงเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ พอจังหวะแล้วเราก็หลบ บล็อกหนึ่งครั้งฮะ แล้วเราก็หลบ ก็ชั้นนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะยากหลายคนน่าจะผ่านแล้วแหละ
오호, 제법일 세.
นะครับ
천진권 이후 이런 몸놀림은 처음이야.
เพราะว่าชั้นที่ยากจริงๆของหอคอยมูชินก็คือชั้นที่แปดนะฮะ อันนี้ยากจริงฮะ แต่มันคงจะเข้าแพทเลเวลห้าสิบนั่นแหละฮะ เพราะว่าเจ้ามูชินนี่มันจะมีสามร่างนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า จะมีสามร่าง ร่างสุดท้าย
생명의 정수가 없으면
<laughs> ผมนี่ปวดหัวมากฮะ
하 는 무용지물이지요.
여기가
생명의 정수가 있어야
자
약한 영수 가 나와야 할 텐데.
โอเค ชั้นนี้ก็ผมว่าตัวที่ยากที่สุดนี่
권이 염소와 대련하던 곳 이지.
น่าจะเป็น ลิงนะฮะ
저기 돌림판이 보이나?
หรือเปล่า
걱정입니다.
อ๋อ ตัวนี้นี่ง่ายหน่อยครับว่า
생명 의 정수를 사용해서 돌림 판을 돌리면
มันสกิลมันแคบนะฮะ ไม่มีสกิลหมู่ด้วยนะครับ
염수를 한 번
ตัวนี้สบาย
기야.
นะฮะ
공돈 쪽의
ก็วิธีการสู้เหมือนเดิมฮะ พุ่ง
중하게 싸워라.
เสียบแล้วก็ตัดขาล้ม ลืมหลบ <laughs> ลืมหลบ ลืมหลบแบบนี้ก็ได้เหรอ <laughs> ก็เมื่อกี้เนี่ย ตอนที่มันไล่สกิล
파악하고 있 는
รอบตัวนะฮะ ที่มันหมุนนะฮะ กด Q หรือ E หลบนะ แต่เมื่อกี้ผมไม่ทันได้กดนะ ส่วนชั้นเจ็ดเนี่ย ถ้าคนที่ยัง damage ไม่ถึง สี่ร้อย หรือเปล่านะฮะ คนที่ของยังไม่เยอะเนี่ย ผมคิดว่าน่ามันมันน่าจะทันได้ใช้ skill ที่แบบรอบตัวเป็นสีแดงอะฮะ คือตอนนั้นมันจะเป็นอมตะ แล้วมันก็จะพุ่งเข้ามาโจมตีเรา แล้วทำให้เราลอยกลางอากาศนะครับ คือตอนนั้นเนี่ย
과연
ให้เราพุ่งหลบออกมาก่อนนะครับเพราะว่ารอบตัวมันเนี่ยมันมันจะโจมตีค่อนข้างแรงนะฮะ
제겁이 라 불 릴 만 하구만. 그나저나
แล้วก็ตอนที่มันกำลังจะพุ่งเข้ามาเนี่ยให้เรากด
여기 까지 올라 온 자 가 또 있 네.
Q หรือว่า E หรือว่ากดบล็อกก่อนนะฮะ กดบล็อกครั้งหนึ่ง ถ้าติดบล็อกแล้วให้เรากด Q หรือว่า E หลบนะครับ
자네도 알 만한 얼굴
แต่ว่าของผมเนี่ย
이야.
มัน damage มันเกินละก็คือมันคงไม่ทันได้ใช้อ่ะ
저 기 오는 거 봐. 가르침을 받겠다.
เพราะผมลืมใช้แท็บนะเนี่ย โอ้ผมลืมใช้แท็บ โอเคฮะ ก็ประมาณนี้แหละ มัน คือมันไม่ยากเกินอะ คือถ้าเราฝึกไปเรื่อยมันก็สบายอะฮะ ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ อ่า แล้วก็เรื่องของที่ใส่นะฮะ เรื่องโซเชียลมีคนถามเข้ามาเหมือนกันว่าให้ใช้เป็นค่าอะไรดี ก็ผมใส่รวมเลยฮะ ก็คือผมไม่ได้เน้นอะไรสักอย่างนะฮะ เพียงแต่ว่าที่เน้นเนี่ยก็คือ ให้อัพ พลังชีวิตเนี่ยเป็นค่าสูงสุดทุกอันนะครับ ก็คือเก็บ ให้มัน แล้วก็มาอัพให้มันครบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอันนะฮะ วิธีการอัพเนี่ยก็คือเพจหนึ่งนะครับ เราก็ต้องใช้เพจหนึ่งเนี่ยเหมือนกันมาอัพนะฮะ ก็ อัพ แต่ว่าไอ้ค่าสำรองอื่นๆเนี่ย ค่าอื่นๆเนี่ย ผมไม่ได้อัพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครบทุกอันนะครับ ก็ใครจะเก็บไม่ครบทุกอันก็ได้นะฮะ แล้วแต่ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ ต้องอัพคิทุกอันนะครับ เพจคีก็คือ อ่า นี่ฮะ กล่องสีเขียวเนี่ย มันหาได้จากแมป อ่า แมป แมปเนี้ยทั้งหมดเลย นะครับ แล้วก็แมปที่ผมคิดว่าตกบ่อยเนี่ย ผมมาหาในดันของ น้องโพ ยี่สิบสี่ นะฮะ อันนี้ก็ค่อนข้างจะตกบ่อยนะครับ นี่มาหาในดันนี้นะครับ แล้วก็จะ ได้ดรอปให้แก่นสารพายุด้วย เอาไว้ขายนะครับ ก็ละ ห้าจี นะฮะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ ผมจะพูดอะไรอีกเนี่ย อ๋อ ประดับ ผมใส่ประดับเหมือนเดิมนะครับ ก็คือประดับนี้ได้จาก ปู่น้องโพ ยี่สิบสี่ คนนะครับ อันนี้ก็คือประดับ ได้จาก ประดับของน้องโพทั้งหกแล้วก็ยี่สิบสี่เหมือนกันนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นของปู่นะครับ อันนี้ก็ของน้องโพ แล้วก็ของน้องโพนะฮะ ส่วนอาวุธเนี่ยผมเพิ่ง ลงคลิปที่อัปเกรดไปนะครับ เป็นขั้นที่สอง แต่ว่าที่จริงผมอัปเกรดเป็นขั้นที่สามเนี่ย ผมอัปเกรดไปสี่รอบแล้วนะ แตกทุกรอบเลย ก็เลยกะว่าเนี่ยฮะ อีก อ่า ผมพรุ่งนี้ผมก็จะได้อีก พรุ่งนี้เซิร์ฟปิด อ่า พอดีผมก็คงจะได้อัพคลิปนี้นะฮะ ก็พรุ่งนี้ผมก็จะได้หกเหรียญ ก็ยังไม่ครบอีกสองวันนะฮะ ผมกะว่าเก็บไม่ครบเนี่ย สี่สิบ แล้วค่อยอัพดีกว่า เพราะผมแตกไปสี่รอบแล้วผมพอละนะฮะ เยอะเกินละ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนของที่ผมใช้เนี่ย ก็คือเน้นโจมตีนะฮะ เป็น สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เพจใส่อะไรก็ได้ เน้นให้อัพเลือดให้เต็ม แล้วก็อัพค่าคิให้มันครบ สี่สิบเอ็ด ทุกอัน แต่ว่าผมยังไม่ครบก็คืออันนี้ ยัง สามสิบสอง อยู่นะฮะ ก็คิดว่าคงไม่อัพแล้วแหละ ขี้เกียจนะ เอาไปขายดีกว่า <laughs> อ่า ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ใครมีอะไรสงสัยได้ถามได้นะครับ แล้วก็มีอะไรแนะนำก็แนะนำนะ เพราะเสียงไมค์เนี่ยผมน่าจะปรับให้มันดังขึ้นแล้วแหละนะครับ โอเค ก็น่าจะจบเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยครับ ก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ